สวัสดีจ้า
สวัสดีเจ้า
วันนี้มากับลูกชายจ้า ดิฉันทานเส้นเล็กแห้งจ้า ส่วนลูกชายนั้นกิน ทานไข่แดงค่ะ แกไม่ทานไข่ขาว ส่วนแกทานไข่แดง ส่วนดิฉันนั้นทานไข่ขาวนะคะ แกไม่ทานเส้นนะคะ ข้าวเช้าในยามเที่ยงค่ะ ข้าวเช้าข้าวเที่ยงมื้อเดียวกันค่ะ มะระค่ะ
อากินหน่อย
ลูกอะไรลูกนี่ลูกอะไร ลูกแตงถึงนอนหนองชอบกินไม้ เรื่องนี้อะไร มีนี่ มีดน้อง ก้มไม้ ก้มเล่นไม่ได้ไหม เออเล่นไม่ได้น้องห้ามเล่นมีดก้ม ถึงนี่แม่พาลูกแตงให้น้องเลย น้องกินหมากไม้ หมากไหมลูก กินหมากไหมลูก อ่าเบอร์น้องไม่น้องเล้งตาไม่ทำแม่ไม่ทำไมหรอนะ กินหมากไหมลูก
มาม่าตัวกินไข่แดงหมดแล้ว
มา น้องต้นวุ้น เราว่าเวลาแม่นี่หาเบียร์หาเบียร์หาเบียร์
อ้าว
อ่า
ให้ต้นวุ้นทำอะไร
เผ็ดเจ้า
หาเบียร์ทำอะไรลูก หืม เสือนุ่มเมนุ่มให้ใคร อ๋อให้ต้นวุ้นแม่นี่ต้องออกไปทำอะไรทำงานทำอะไรลูก ทำงานเออ
เบือก
ต้นวุ้นไม่ดื้อใช่ไหม ไม่ดื้อบอกว่าเรากินลูกแตงแม่เนาะ รักแม่ไหมวะ
ยังไง
รักเนาะ อ่าเดี๋ยวแม่เอาไว้กินเลย ลูก ลูกอะไรลูกนี่ลูก
อีเจ อีเจ ลูกสาวเจ เอาคืนไป อีเจ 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 อะไรกันวะเนี่ย
พิม พิมเป็นอะไรอะลูกทำไมถึงเป็นแบบนี้อะ
จะเป็นอะไรล่ะ นอนมาสามวันแล้ว ผมนึกว่าตายแล้วนะ นี่ยังตื่นมากินต่อแล้วก็นอนต่ออีกนะ
โห น่าเอ็นดูจังเลยลูก
ไอ้ลูกกับผีดิแม่ นี่แม่ แม่เอาลูกสาวแม่กลับคืนไปเลยนะ ผมไม่เอาแล้ว
ฮะ คืน
อ่า
นี่เพิ่งจะแต่งงานกันได้แค่เดือนเดียวเองนะ
อะไร
กินเลย
แม่
กินอะไรครับ
แม่ก็ดูลูกสาวแม่สิครับ วันวันๆเอาแต่กินกับนอน น้ำก็ไม่อาบ ฟันก็ไม่แปรง งานการก็ไม่ทำ นี่ล่าสุด ซื้อของมาหมดเป็นแสนยังไม่ได้แกะกล่องเลย
เอ้า ก็แล้วทำไมไม่บอกฉัน ฉันไปแกะให้ก็ได้ โอ้ น่าสงสาร ไอ้ตัวเล็กของแม่
อ่า
เจ้าหมูเจ้าหมู
ขอหน่อย อ่า อืมขอหนึ่งเส้น
อืม
แล้วไหนตอนมาขออ่ะ บอกว่าจะดูแลลูกสาวฉันให้ดี แล้วนี่อะไร นี่แกหลอกฟันลูกสาวฉันเหรอ
ฟันเฟินเลยแหละแม่
เผ็ดไหม
แม่รู้ป่ะ ก่อนเข้าหอเนี่ย
เผ็ดไหม
มันเกิดอะไรขึ้น
ฮะ กินได้ไหมกินไหมอ่ะ
เผ็ด
อ๋อเผ็ด
มาม่าใส่พริกไปกี่ช้อน
มาใส่พริกเยอะ <clears throat> ถ้าหนูจะกินมามาไม่ใส่พริก
มาม่าใส่พริกไปกี่ตอน
หนึ่งช้อนอืมอย่างช้อนเนี่ย
อร่อยใหญ่ชิบหายเลยอ่ะ
อืม ไปแล้ว
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย